ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็มาเกม C O C O Time เย้ โอเค อันนี้ก็จะมีวิธี พิธีมอบมงกุฎให้เรา แล้วก็ จัดเลี้ยง เท่าที่จำได้ นะคะ แล้วมันจะให้ให้แต่งตัวสัตว์เลี้ยง อืม แต่งหน้าก่อนเลย จ้านกน้อย เดี๋ยวฉันจะไปนะ เดี๋ยวฉันขอแต่งหน้าแป๊บนึง อืม เป็นเอลซ่าเลยเหรอเนี่ย เอาเบาๆหน่อยนะคะ อืม เอลซ่าต้องคิ้วแบบนี้สิ อืม อันนี้นะคะ ไม่เอลซ่าไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบเหรอคะ แล้วสีนี้จะดีไหม หืมสวยตรงนี้เอลซ่า เอลซ่าสีนี้ก็กันนะคะ ต่อไปปากเอลซ่าดูเป็นธรรมชาติหน่อยเนาะ โอ้ไม่ชอบเหรอคะ เดี๋ยวมันเป็นวิปประกาย ได้ไหม หืม น่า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  โอเคนะคะ โอเค ตาเหรอคะ สีม่วงดำ ดำไม่สวยเลยนะคะ โอ้ยแต่เอลซ่าตาสีเขียว แต่เราจะเอาตาสีม่วงเหมือนเดิมก็ได้นะคะ <coughs> ชุด อืม ชุดนี้เหรอ ก็มีชุดให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ เดี๋ยวจะแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกันเนาะ ถ้าบ้านใครมีเน็ตนะคะ มันก็สามารถ อ่า อะไรนะ มันจะมีโฆษณาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่เราต้องข้ามโฆษณาจนถึง กว่าชุดเราที่จะได้ เอาสีขาวนี่แหละเนาะ <gasps> กดผิดแล้วค่ะ อะไรเนี่ย อืม สวยละ ต่อไปพรม อี ไม่ชอบเลย โอเคนะคะ เอานะคะ โอเคนะ เอาไม่ชอบสีม่วงเลยแบบเนี้ย โอเคนะคะ เราจะแต่งน้องหมากันก่อนเลยนะคะ วิธีแต่งน้องหมา ให้เข้าไปตรงนี้ค่ะ เราไม่แต่งน้องหมาก็ได้ อืม ตัวนี้ถ้าใครไม่เป็นนานก็จะไปถึงแมวหรือไม่ก็ม้า แต่เราได้หมานะคะ หมา สวัสดีครับเจ้านายบังบัง สวัสดีค่ะ คันจังเลย อยากเล่นตุ๊กตาค่ะ <coughs> เราจะตั้งชื่อหนูน้อยคนนี้ว่าอะไรดีคะเพื่อนๆ ชื่อว่า คาปิล่าก็แล้วกันนะคะ คาปิล่า Stand up ชื่อ อามิล่า สวัสดีค่ะ ไม่ชื่ออามิล่า รองเท้า สวัสดีค่ะหนูสวยหรือยัง เดี๋ยวเราก็จะไป ดูวิธี มอบแล้วก็เข้าไปกดปราสาทเลย อุ้ย กดผิดอีก แล้วก็จะมีให้เจ้าชายเราเรียกด้วยใช่ไหม นี่ไง พี่จะเอาคนตรงกลางนะคะ แบตเหลือยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมาโพนี่ ฉันกำลังจะไปที่ปราสาท ฉันสวยไหม อืมทำไมแกเสียตายเลยเอลซ่า เอามงกุฎนี้ดีไหมคะเพื่อนๆ มันก็มีหลายมงกุฎอยู่เหมือนกันนะ แต่เราจะมงกุฎนี้ก็กัน เจ้าหญิงน้ำแข็ง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แต่ก็เป็นผู้หญิงผู้ชายคนนี้เนี่ย แต่เป็นผู้หญิงนะคะ ที่สำคัญคือมันจะมีให้เราเล่นหรือเปล่านะคะ น่าจะมีนะคะ สวัสดีเนาะน้องหมาน้อย ค่ะ ไปละ สวัสดีจ้า ค่ะ พร้อมนะ โอเค ไม่รู้เรื่องนานแล้ว นานานา นานา นา ไม่ร้องดีกว่านะ เดี๋ยวฟังบทเพลงไปก็แล้วกันนะคะ อ๋อยังอย่าเพิ่งกวนได้ไหมเนี่ย โอ้โห อืม แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย จดหมายอะไรเหรอ ใจละ บาย